สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการลบเกมนะครับ Call of Duty Warzone หรือว่า uninstall เกมออกจากในเครื่องคอมนั่นเองนะครับ เนื่องจากเกมนี้นะครับมีการกินพื้นที่ hard disk หรือว่า solid state เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็คือประมาณ 100 จิกกว่าๆนะครับ คือตัวเกมก็ 86 กว่าๆแล้วล่ะ patch อีก 15 กว่าๆนะครับ รวม patch ปัจจุบันก็น่าจะ 100 จิกกว่าๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ รวมถึงการกินสเปคที่มันใช้ Core CPU ตั้งแต่ Core i5 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น Ryzen ก็ Ryzen 5 ขึ้นไปนะครับ Ryzen 5 Ryzen 7 นะครับ การ์ดจอควรที่จะมีอย่างน้อยนะครับ การ์ดจอเนี่ยคือ 1070นะ1080 อะไรประมาณเนี้ยคือถ้าไม่เทพจริงเล่นเกมนี้ไม่ได้แล้วมันกระตุกนะครับ โอเค เราจะมา uninstall อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ปิดหน้าของ Battle.net นะครับ Battle.net เนี่ย Launcher ออกก่อนนะครับ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อนนะครับ การ uninstall นะครับ เราสามารถ uninstall ได้จาก 2 ช่องทางนะครับ อันแรกคือจาก Control Panel ซึ่งเป็นไอคอนตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีไอคอนตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่ Control Panel นะครับ การเปิดนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Personalize นะครับ การเปิด Control Panel ขึ้นมานะ เลือกธีมนะครับธีมตัวนี้นะ แล้วก็เลือก Desktop Icon Setting นะครับ ติ๊กคำว่า Control Panel ตัวนี้นะฮะ ติ๊กถูกนะครับ กด Apply 1 ครั้งกดโอเคนะครับ เห็นนะ ติ๊กถูกนะครับ กด Apply 1 ครั้งกดโอเคนะครับ มันก็จะมีไอคอนที่ชื่อว่า Control Panel ขึ้นมาในหน้าจอ Desktop นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีตรงนี้นะครับทำแล้วไม่มีนะครับ ก็ไปที่ Run นะครับ ตัวนี้นะแว่นขยายนะครับ พิมพ์ตรงนี้ช่องค้นหานะครับ Control Panel เหมือนกันครับ PANEL นะครับ ก็เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ครั้งแรกเวลาเปิดมามันจะเป็นหน้าต่าง Category แบบนี้นะครับ Category แบบนี้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนมาเป็น Large Icon ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เลือก Large Icon นะครับ ได้นะครับ จะเข้าแบบไอคอนตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย เห็นปะอันแรกเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Large Icon นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปคำว่า Program and Feature นะครับ Program and Feature นะครับ คลิกไปเลยนะครับ คุณจะเห็น ตัวเกมนะครับที่ว่า Call of Duty นะครับ Modern Warfare อะไรเนี่ยนะครับ คลิกนะครับ ตรงนี้นะ คลิกที่ชื่อนะครับ และก็ทำการกด uninstall ด้านบนนะครับ ปุ๊บนะครับ ตอบ yes ครับ ตอบ yes นะ สักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะ uninstall ออกไปนะครับ เกมมัน uninstall ออกไปเนี่ย เกมเนี่ย คือเกมเนื่องจากเกมค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ100 จิกกว่าๆนะ เวลาคุณ uninstall ก็ใช้เวลานานด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มี Battle.net นะฮะ เดี๋ยวหาก่อนว่า OBS ต้องเอาออกไหม ไม่ต้องเนาะ โอเค ก็ทำการรอนะครับ ถ้าไม่ได้ก็กด ครั้งหนึ่งตอบ yes นะฮะ กด uninstall ตอบ yes นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ คือถ้าครั้งแรกกดแล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็กดครั้งที่2ให้มันขึ้นแบบนี้นะ แล้วเลือกคำว่า yes uninstall นะครับ yes uninstall อันแรกนะครับ มันอาจจะไม่ขึ้นนะ มัน pop up มันช้านะครับ ก็รอจนกว่าไอ้ตรงนี้จะหายไปนะฮะ ตรงนี้นะ ขอย่อหน้าต่างก่อน หายไปหรือยัง ไอคอนหายไปแล้วนะครับ ลอง refresh หน่อย ก็รอจนกว่าจะหายไปนะครับ เท่านี้แหละการ uninstall เกมนะครับ ออกจากเครื่อง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ